สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้พบกับดิฉันพิษณีบุญญาการจนรักษ์ค่ะ คณะอนุกรรมการบริหารกองทุนจัดประชุมเพื่อพิจารณาช่วยเหลือคุ้มครองเด็กจังหวัดอุบลราชธานี ประชุมครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะที่ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานี ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายสุรพันธ์ดิสมาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานประชุมคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนคุ้มครองเด็กจังหวัดอุบลราชธานีครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อพิจารณาการช่วยเหลือครอบครัว ผู้ปกครอง เด็กที่ไร้อุปการะเลี้ยงดู ที่บิดามารดาทอดทิ้ง ติดเชื้อ เอช ไอ วี และการพิจารณาให้ความช่วยเหลือผู้ปกครองฐานะความยากจนจำนวน สาม ราย ทั้งนี้รัฐบาลจัดสรรงบประมาณเพื่อจัดตั้งกองทุนคุ้มครองเด็ก มีผลบังคับใช้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก มีผลบังคับใช้ เพื่อเป็นทุนใช้จ่ายในการสังเคราะห์ คุ้มครองสวัสดิภาพ และส่งเสริมความประพฤติเด็ก รวมทั้งครอบครัวและครอบครัวอุปถัมภ์ของเด็ก ซึ่งถือเป็นกลไกในการขับเคลื่อนการทำงาน เพื่อให้เด็กได้รับการเลี้ยงดู และดูแลคุ้มครองอย่างถูกต้องเหมาะสม เพื่อเสริมสร้างศักยภาพของเด็ก ครอบครัวและสังคม เมื่อเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพ มีคุณธรรม มีความรู้พื้นฐานที่เข้มแข็ง มีทักษะชีวิตและคุ้มกันความมั่นคงที่ดีของสังคมและประเทศชาติในอนาคต ค่ะ ช่วงนี้นะคะ หลังจากที่มีฝนหลงฤดูตกติดต่อกันถึง สาม วันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ส่งผลให้สภาพอากาศหนาวเย็นลงฉับพลัน อากาศหนาวเย็นลงครอบคลุมพื้นที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็ได้นำผ้าห่มกันหนาวไปมอบให้กับเด็กคนชรา และผู้ยากไร้ขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มกันหนาวนะคะ ซึ่งอยู่ตามชนบทห่างไกลอำเภอละ ห้าร้อย ชุด รวม สอง อำเภอจำนวน หนึ่งพัน ชุด เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและความหนาวเย็น ทั้งนี้คาดว่าสภาพอากาศหนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่อง และต้องเผชิญกับอากาศหนาวเย็นอุณหภูมิที่ต่ำลงทุกวันทุกวันค่ะ นายพรชัยโคสรัตน์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี นำผ้าห่มกันหนาว หนึ่งพัน ชุด ไปมอบช่วยเหลือผู้ยากไร้ขาดแคลน เครื่องนุ่มห่มกันหนาวตามชนบท ขณะสภาพอากาศหนาวเย็นลงฉับพลันอีก สี่ถึงเจ็ด องศาเซลเซียส หลังมีฝนหลงฤดูตกติดต่อกันถึง สาม วัน ซึ่งทำให้สภาพอากาศยังคงหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง จากสภาพอากาศดังกล่าวทำให้ประชาชนในอำเภอที่อยู่ตามชนบทต้องตื่นนอนตอนเช้าเพื่อขึ้นมาก่อไฟผิงคลายความหนาวเย็นเกือบทุกพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุณหภูมิที่มีการลดลงอย่างผิดปกติคนชราเด็กผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสทั้งหลายทั้งนี้อากาศเย็นลงอย่างฉับพลัน สี่ องศาจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงดังกล่าวสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่อยู่อาศัยในพื้นที่ชนบทห่างไกลและประชาชนที่อยู่อาศัยบนพื้นที่ราบสูง นายพรชัยโคสรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเร่งส่งมอบผ้าห่มกันหนาวให้แก่ราษฎรในพื้นที่ห่างไกลเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ขาดแคลนเพื่อให้ชาวบ้านเด็กและคนชราได้มีผ้าห่มในทันทีศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดอุบลราชธานีอากาศค่อนข้างหนาวและมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งถึงเป็นแห่งๆประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีอากาศหนาวเย็นลงโดยทั่วไปและมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งถึงเป็นแห่งๆในระยะนี้จึงขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพจากอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วย
แต่มันหนาวอีกปีหน้านายกเพิ่นก็จะมาให้อีก
จังหวัดอุบลราชธานีจัดประชุมเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one To be number one Idol ระดับจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะที่บริเวณห้องประชุมริมน้ำสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีนายแพทย์ลำพูนชวีรักษ์รองนายสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดงานจังหวัดอุบลราชธานีประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one To be number one Idol ระดับจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีได้เข้าร่วมโครงการ To be number one ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบันและร่วมกิจกรรมการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one หรือ ดี ทู บี Number One Idol ปีที่ ห้า ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เยาวชนได้พัฒนาศักยภาพตนเองโดยใช้กิจกรรมเป็นสื่อมีการเรียนรู้อย่างมีความสุขใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จังหวัดอุบลราชธานีได้ส่งตัวแทนเยาวชนเข้าร่วมประกวดทั้งระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือและระดับประเทศจนประสบความสำเร็จเป็น To be Number One Idol ระดับประเทศรุ่นที่ สาม ซึ่งจะต้องปฏิบัติภารกิจร่วมกับองค์กรประธานโครงการ To be Number One ในการเสด็จตลอดทั้งปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก คือนายกิติคุณคำเพาะ นักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์ เอกวิชาดนตรีสากลชั้นปีที่สอง มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องและเยาวชนทั่วไป สำหรับวันนี้เป็นกิจกรรมประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one ระดับจังหวัด รุ่นที่สี่ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อคัดเลือกตัวแทนเยาวชนจากทุกอำเภอ ให้เหลือสี่คู่ เข้าร่วมกิจกรรมประกวดระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ จังหวัดอุดรธานี ทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็ได้มอบทุนการศึกษามูลนิธิเปรมติณสูลานนท์ จังหวัดนครราชสีมา ให้แก่นักเรียนนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี สำหรับนักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ค่ะ ที่ห้องประชุมราชธานีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง นายคันฉัตรตันเสถียร รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษามูลนิธิเปรมติณสูลานนท์จังหวัดนครราชสีมา ให้แก่นักเรียนนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี สำหรับนักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เพื่อให้ได้รับโอกาสทางการศึกษา ซึ่งเป็นกำลังใจสำคัญของชาติในอนาคตและขอให้นักเรียนนักศึกษาที่ได้รับทุนการศึกษานำทุนการศึกษาไปใช้จ่ายอย่างประหยัด และใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวน เจ็ดสิบสาม ทุนได้แก่ ประเภททุนการศึกษารายปีจำนวน สี่สิบเจ็ด ทุน เป็นเงิน หนึ่งแสนหกพัน บาท ประกอบด้วย ระดับประถมศึกษาจำนวน ห้า ทุน ทุนละ สองพัน บาท ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบ ทุน ทุนละ สองพัน บาทระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน ยี่สิบ ทุน ทุนละ สองพัน บาท ระดับอุดมศึกษาจำนวน สอง ทุน ทุนละ แปดพัน บาท ทุนการศึกษาแบบต่อเนื่องจำนวน สามสิบห้า ทุน เป็นเงิน หกหมื่นห้าพัน บาท ประกอบด้วย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ห้า ทุน ทุนละ สองพัน บาท ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน ห้า ทุน ทุนละ สามพัน บาท ระดับอุดมศึกษาจำนวน ห้า ทุน ทุนละ แปดพัน บาท ทุนส่งเสริมพระพุทธศาสนาจำนวน ห้า ทุน เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ประกอบด้วย พระปริยัติธรรม แผนกสามัญระดับมัธยมต้น จำนวน หนึ่ง ทุน ทุนละ สองพัน บาท พระปริยัติธรรม แผนกสามัญระดับมัธยมปลาย จำนวน หนึ่ง ทุน ทุนละ สองพัน บาท
สำนักงานเขต รวมทั้งผู้ที่นะคะ
ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวจากทางข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลได้ทาง ดับเบิลยู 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 ที่นี่อุบล ดอท คอม นะคะ ก่อนจากกันวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำหรับวันนี้ดิฉันพิษณีบุญญาการจนรักษ์ และทีมข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จังหวัดอุบลราชธานี อากาศหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ สิบสาม องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่อ อำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะไดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสิบเก้านาที